สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PawRawPaw นะครับ ก่อนอื่นเลยรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปของเรานะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการฉีดน้ำหอมในฤดูร้อนกันก่อนนะครับ ฤดูร้อนจะต่างจากฤดูหนาวตรงที่วิธีการฉีดมันจะต่างกัน ตรงที่อากาศหน้าหนาวมันจะอุณหภูมิต่ำกว่า นั่นหมายความว่าการกระจายตัวมันจะไม่ค่อยดีเท่าหน้าร้อน เพราะฉะนั้นการฉีดในหน้าหนาวสมมติปกติ คุณฉีดหน้าหนาว หก สเปรย์ ผมแนะนำให้คุณลดในฤดูร้อนให้ประมาณ สี่ สเปรย์ เพราะว่ามันกระจายตัวดีกว่าตอนหน้าหนาวแน่นอนครับ เพราะอุณหภูมิมันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้กลิ่นออกมาได้อย่างรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นการฉีดน้ำหอมที่สเปรย์น้อยลง ก็อาจจะทำให้ หนึ่ง คุณประหยัด สอง คนรอบข้างคุณไม่ฉุน และคุณจะไม่ฉุนกับน้ำหอมตัวเองแน่นอนในฤดูร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเบาสเปรย์ลงมาหน่อยนะครับ ข้อที่สอง คุณควรจะเลือกน้ำหอมที่ค่อนข้างสดชื่น ทั้งสามตัวเนี่ยฉีดในฤดูร้อนได้เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเบา กลิ่นที่ค่อนข้างเบาก็คือกลิ่นพวกกลิ่นที่มีความเฟรช กลิ่นที่มีดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สีขาวประมาณนี้ครับ มีกลิ่นของพวกเบอร์กามอต มีกลิ่นของพวกไม้เบาๆอย่างเงี้ยได้อยู่ครับ แต่ไม่อยากจะให้ไปเลือกกลิ่นที่เป็นพวกหนังพวกอำพันที่มันค่อนข้างแน่นและรุนแรง เพราะว่าอะไร เพราะว่าการฉีดน้ำหอมที่ค่อนข้างรุนแรงในฤดูร้อนก็คือมันจะไปสอดคล้องกับข้อแรกก็คืออุณหภูมิในช่วงเวลานี้มันจะค่อนข้างร้อนกว่าเยอะ มันทำให้กลิ่นอะไรที่มันเคยไม่ออกในฤดูหนาว มันจะอาจจะมาออกในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นอ่ะมันจะทำให้คนได้กลิ่นได้ง่ายกว่า ถ้าสังเกตดูดีๆครับ ช่วงสาม เอ่อ สามเดือนที่แล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ มันก็ร้อนนะ แต่ก็ไม่ได้เหงื่อออกอะไร แต่ตอนเนี้ยครับ ณ วันนี้วันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ผมแม้จะเปิดแอร์แล้ว แต่เหงื่อยังออกอยู่ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า เออ มัน มันร้อน มันร้อนมากๆครับ การที่ฉีดน้ำหอมที่ค่อนข้างเข้มข้น intense มากๆครับ มันจะทำให้ เอ่อ กลิ่นมันรุนแรงกว่าปกติ เพราะฉะนั้น เราก็ไม่แนะนำให้ใช้พวกกลิ่นหนังหรือกลิ่นอำพันหรือกลิ่นอะไรที่มันแรงเกินไป อยากให้ออกแนวสดชื่นสดชื่นมากกว่า นอกจากเบาสเปรย์แล้วเลือกน้ำหอมที่เบาๆแล้ว ผมคิดว่า ก็น่าจะประมาณนี้ แต่สิ่งที่สิ่งที่มันสำคัญในฤดูร้อนที่คุณต้อง concern อีกเรื่องนึงก็คือ การฉีดน้ำหอมในฤดูร้อนนะครับ มัน จะเป็นอะไรที่ ระเหยไวมาก หมายความว่าจากเดิมที่มันอยู่ได้นานประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง มันอาจจะลดเหลือ สี่ ชั่วโมง กลับไปที่ข้อแรกครับ เพราะว่ามันกระจายตัวดีมาก อุณหภูมิมันทำให้ทุกอย่างมันระเหยไวมากครับ เพราะฉะนั้น อายุการใช้งานของน้ำหอมต่อวันมันจะลดลง เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังในข้อนี้ ถ้าคุณอยากจะมีกลิ่นหอมตลอดเวลา คุณอาจจะต้องพกขวดเล็กๆแบบนี้ไปนะครับ ไปใช้ระหว่างวัน ถ้าคุณอยากจะมั่นใจว่าเออไม่ชัวร์คุณหอมแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมขอแนะนำ น้ำหอมที่จะมาใช้กับ ฤดูร้อนที่กำลังมีอยู่นะครับ น้ำหอมที่มาใช้ในฤดูร้อนผมแนะนำว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นเฟรชแน่นอนครับ มันต้องเป็นกลิ่นประมาณนี้ ในตอนกลางวันนะ สำหรับงานกลางคืน ถ้าเป็นคุณเป็นคุณไปห้องแอร์ คุณอาจจะใช้น้ำหอมแบบเดิมได้ แบบน้ำหอมกลางคืน น้ำหอมแบบเดินนุย อะไรก็ว่าไป แต่ทีเนี้ยถ้าคุณอยู่ในใช้ชีวิตกลางวันแม้จะอยู่ในออฟฟิศก็ตามนะครับ ผมแนะนำให้ใช้กลิ่นน้ำหอม Fresh Fresh นะครับ อย่างเช่น Davidoff Cool Water แม้ว่ามันจะดูเก่าแก่ แล้วก็ โอ s คูลมากๆ แต่คุณอย่าลืมว่าเวลาคุณฉีดอะครับ มันไปแค่กลิ่น ขวดไม่ได้ไปกับคุณ คุณไม่ได้โชว์ขวดให้ใครดูทุกครั้งที่คุณจะฉีดถูกไหมครับ มันกลิ่น ผมว่ากลิ่นมันเข้ากับฤดูร้อนเมืองไทยได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วมันก็ ถ้าเป็นผู้ชายผมว่าอยู่กับมันได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างทนทีเดียว หรือจะเป็นพวก Jo Malone Woodsed and Sea Salt ก็ได้ หรือว่าเป็นตัว Acqua de Homme ของตัว Bulgari ก็ได้นะครับ มันจะเป็นกลิ่นทะเลทะเลหน่อย มันจะ ค่อนข้างทำให้คุณยังมีเสน่ห์อยู่ แล้วก็ไม่ฉุนกับคนรอบข้างจนเกินไป มันจะมีความเป็นผู้ชายสำอางเบาๆ แต่สดชื่นอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ทำให้ คน อื่นเขาอึดอัดนะครับ ผมแนะนำน้ำหอมแนวแนวโทนโทนเนี้ยมัน น้ำหอมกลิ่น ที่มันสบายๆ หรือถ้าเป็นคุณเป็นคน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็แนะนำว่าเป็นน้ำหอมที่ออกแนวดอกไม้สีขาวเบาๆไม่หวานมาก ดีกว่า ถ้าเป็นน้ำหอมที่มันหวานมากๆครับ มันก็จะเข้าอีรอบเดิมว่า เหงื่อพอเหงื่อมันออกกลิ่นเปรี้ยวของเหงื่อมันมีครับ มันก็จะทำให้การ blend ของกลิ่นมันเปลี่ยน พอกลิ่นมันเปลี่ยนจากที่มันเคยหอมอาจจะมีความไม่ค่อยหอมในบาง mood บางอารมณ์นะครับ ก็ไม่อยากจะให้คุณสูญเสียความมั่นใจจากการเลือกน้ำหอมผิดนะครับ ก็เลยคิดว่าเลือกน้ำหอมที่เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้หมายถึงว่า material เบาที่สุดเป็นพวกเบอร์กามอต lime มะนาวฝรั่งนะครับ แล้วก็หรือจะเป็นพวกอะไรที่เป็นกลิ่นไอทะเลอย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้ค่อนข้างดีกับอากาศร้อน มันจะ blend ไปเองนะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นน้ำหอมยี่ห้ออื่นก็อาจจะเป็นพวก Versace Pour Homme Dior Homme อะไรเงี้ยก็ยังพออยู่ได้อยู่ แต่ไม่อยากให้ฉุนมาก ไม่อยากให้ฉีดเยอะมาก อยากจะให้เบาๆมือกับมันนิดนึง เน้นเบามือแต่ว่าอาจจะต้องฉีดบ่อย งงไหมครับ คือฉีดเท่าเดิมในตอนเริ่มต้น แต่พอมันจางคุณอาจจะเติมได้เป็นอีกสักสองสเปรย์เงี้ย แต่จริงๆก็แค่ฉีดตอนเช้าก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ ผมว่ามันกระจายตัวดีพอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ